เอาเลย เควสเทียร์หก เคลียร์พื้นที่
กูว่าว่าเดี๋ยวแป๊บนึงป่านกูว่ากูซ่อมปืนไว้หมดแล้วก่อนเลิกนี่
อืม
ไอ้เหี้ยลดเกินครึ่งหมดเลย ไป
ไป
เตรียม ไว้กระตุก ลงไปปิดประตูดีกว่าไอ้เวร
อ้าว อ้าว ไปไหนแล้วล่ะ
อะไรไปไหน
เหล่าซอมบี้ หรือหรือ ตรงนี้ล็อก ทางนี้ต่อเนาะ ออกทางหน้าต่าง เดินริมระเบียง ต่อบล็อกก่อน
ไอ้ ไอ้ดัก
เสียง airdrop
ใช่
อยู่ทางโน้น
ก็ไม่ต้องคิดมากหน้าที่มึงเลย
ซอมบี้ข้างนอกตีเข้ามาแล้วมั้ง
ข้างนอก
อืม
อืม
แต่ตรงไหนไม่รู้อ่ะดิ
ใช่อยู่ข้างล่าง
เออไป ไปเถอะ ตีประตูเข้ามานะ ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวล็อก ไม่เห็น มา มาไปละ เรียบร้อย ไป แล้วก็ลงใช่ไหม
ใช่
มันตีประตูตับ เข้ามาได้ อันนี้ล็อก <laughs>
เห็นมือพอดี
อ๋อ หรือกลัวก่อน
กุญแจไว้ทำอะไรวะ
กุญแจไหน
ในห้องเนี้ย ควรที่จะไอ้นี่ไหม
เปิดไปเลยก็ได้มั้ง
อืม
เปิดประตูไอ้นี่เปล่าไอ้ข้างล่างอะที่เราจะไปข้างล่างว่าเนี่ยเปิดประตูห้องนี้นี่
กูกดแล้ว
เออเปิดประตูห้องนี้โอเคเก็บเก้าอี้ก่อนอ่ะลง
หาง
เดี๋ยวไปทางนี้ต่อ
อันนี้
เออ
มายัง
อ่ะอ่ะผิดห้อง
มึงรื้อหมดแล้วใช่ไหม
เรื่องหมดแล้วเรื่องหมดแล้วเออทางนั้นละไปต่อ
มีทั้งข้างหน้าข้างหลังนะ
ข้างหลัง มีข้างเรียบร้อยข้างหลัง อันนี้ไม่ได้ล็อก ปิดไว้ก่อน ไม่มีอะไร
ไกด์มาเจาะอันนี้หน่อย สามพัน
โอเค
อะไหล่ปืน เก็บด้วย อืม ไม่มีอะไร ไหนวะ อืม
อยู่ไหนล่ะ
มันต้องเปิดทางไหนป่ะ
ไม่ไปทางนี้ทางนี้ต่อ อันนั้นมันห้องอีกทางหนึ่งที่เราเราต้องโดดหลังคาลงมา เราไปทางนี้ก่อน นั่นไงมันตี ตีจะเป็นรูอยู่แล้ว เดี๋ยวอ้อมไปฝั่งนู้น ตีกล่องแป๊บนึง หรือของ อันนี้ล็อก ห้องลิฟต์ไม่มีอะไร ห้องน้ำรื้อแล้ว เจาะอะไรวะ อ๋อ มีนะไม่มีอะไรนะ
เอากระสุนไป
ทางนี้ต่อ อืม
อ่ะทำไมต้องไปปิดอะเผื่อมันเดินมา
เอากระสุน อ๋อไม่
ไกด์มันเดินมาเพียบเลย
อืม ใช่ไหม ตอนแรกมันตีประตูนี้อยู่ไง เนี่ย ตีอยู่เนี่ย
โอ้ยังตีไม่เลิกเลยทีนี้ก็ตี
เออ ตีไม่เลิกอยู่
ไปงั้นไป
ประตูหลายพันอยู่ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นพอดีแล้วมั้ง ห้องน้ำรื้อแล้ว เนี่ยแล้วเราก็เปิดประตูนี้ รื้อของก่อน เรียบร้อย ไปใส่เชือกขึ้นไป อืม
ตากูลายกูเห็นมันไม่นี่มันไม่เสมอกัน
ตีอะไร อ๋อ ข้างหลังข้างหลัง ไปเรียบร้อย หรือของ หรือหมดละ ไปไหนนะ ทางนี้ต่อเนาะ
หรือยังไงเนี่ย
รื้อหมดแล้วรื้อหมดแล้ว
ตรงนู้นมีอะไรป่ะ
ประตูล็อกประตูล็อก
ขอตันนะ
ใช่
เดี๋ยว
โอ้ย
ไอ้อ้วน
ครับหนึ่งเลือดออก มันมาจากไหนไม่รู้ข้างหลัง ใส่มาจากข้างหลังแน่เลย หรือของหรือของ โอเคหมดละ ไป ของหนังสือยังไม่ได้รื้อ แต่กล่องรื้อหมดละ อืม ตัวแหกปากมาแล้ว ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรห้องนั้น ไป โอเครื้อห้องน้ำก่อน ล็อกใช่ไหม ทางนี้ต่อเนาะ ขึ้นข้างบน
Yes sir.
กระจุย โดนยิงด้วยลูกซอง โอเคหมด ตู้น้ำกดไม่ได้ ห้องน้ำเลยละ ทางขวา เรียบร้อย อันนี้ล็อก หรือตู้ โอเคหมดละ อันนั้นล็อก ต้องเข้าทางหน้าต่างนี่ปะ ทำไมกูโดดไม่ได้ ไม่มีอะไร อันนี้ล็อก ข้างหลังบอย อันนี้ล็อก อุ้ย อะไรอ่ะ
เปิดประตูไง
อ๋อ ตกใจ อุ้ย
มึงวิ่งผ่าน
กินข้าวแป๊บนึง สองคำ โอเคไป ทางไหนต่อวะ ย้อนย้อนย้อนกลับทางเก่า
ย้อนอะไรเข้ามาในห้องนี้ ยิงผ่านซะอย่างนั้น ไปหรือแล้วเตรียมตัว
อืม
สัตว์แตกเลย ไม่น่าเลย
<laughs> ตีธรรมดาก็พอ
คิวก่อน ข้างหลังมึงอะ
หึ
สวิตช์
ไหน เอาแล้วบอก
ไป
ไม่ปาระเบิด
คาดว่าน่าจะเป็นตัวคา
นั่นไงอยู่ข้างหน้ามึงอะ
เด๋อมาใส่กูเฉย
<laughs>
เกียร์
ไข ออกกล่อง หมดแล้วเนาะ
อืม
หมดยังหมดแล้วเนาะ
เคลียร์ของก่อน เดี๋ยวจะได้ไปได้เลย
อ๋อโอเค
แบบอ่านหนังสืออยู่
โอเคอ่านด้วย เสียงใกล้ๆกันเลยเนาะ
อยู่ข้างบนไง ทางออกไกด์มาเอากระสุน
อ๋อ โอเค
สองร้อยเก้าสิบนัด
อือฮึ
มีปะวะ
นั่นไงอยู่ตรงหน้าต่างอะ
ยิงเลย
ยังตีไม่ยังตีไม่ทะลุมันยังตีไม่ทะลุเอากระสุนมึงไปด้วย
หมดละ
เอากระสุนยาวร้อยนัด ไม่มี มีแค่อย่างเดียว
ไป
เคลียร์ของก่อน
ตายป่ะ
ไม่รู้แป๊บนึงกำลังเคลียร์ของอยู่
เสียงเงียบไปแล้วตายว่ะแต่มีมาใหม่อีกตัว
อืม
ตายฮะ
อ่ะ ขึ้นผิดทาง
หางชิบหายแล้วไกด์ดูให้กูหน่อยกูโดน
มันตีทะลุยังยังไม่ทะลุใช่ไหม
อ๋อ
พื้นหล่นไปเฉย
กูตกไอ้เหี้ยเก็บของด้วย
ๆแป๊บหนึ่ง
เยอะเหลือเกิน
ตายแล้วทะลุด้วยเหรอล่ะระเบิด
อ่าใช่แรงดันอะทะลุ
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่ทำลายพื้นที่อันนี้เป็นระเบิดทำลายล้างสูงไงลูกแดง
อ๋อระเบิดลูกแดง
ใช่น่าจะแรงสุดละ
อ่ะหมดแล้วเหรอ
นะก็ตัวแหกปากหมดแล้วเราเอาเฉพาะตัวแหกปากเก็บของด้วย
โอเคอืมกระตุก
ใช่เพราะว่าไม่งั้นแม่งน่ารำคาญตรงตัวแหกปากลืมเลยตั้งที่ใหม่ก่อนเดี๋ยวจะได้ไปได้เลยสามร้อยกว่าเมตรลงมาพอดี
เฮ้ย
กำลังใส่กระสุนเวน
เคลียร์ ออกนอกบ้านก่อน
ไปทางนี้ ลืมใส่กระสุนนี่เหี้ยโดนไปสามนัด
โอเค ตั้งพิกัดต่อไป สามร้อยห้าสิบเก้า เมตร โน่นอยู่ทางโน้น นี่ สามร้อยห้าสิบเก้า